สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเหรียญที่ทางช่องส่งไปประเมินราคา หรือว่าทางช่องจะขาย ที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มี หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท แบบไหนที่ทางช่องของเราส่งไปขาย ส่งไปประเมินราคา เราจะพาท่านผู้ชมไปดูกัน ให้ดูชนิด หนึ่ง บาทก่อนนะครับ ชนิด หนึ่ง บาท เป็นเหรียญพศหายาก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้ายาว ก็มาลุ้นด้วยกันว่าจะได้รับการประเมิน ราคาจากช่องที่เขารับซื้อหรือว่าร้านที่ทางช่องของเราเคยขายอยู่เป็นประจำ เหรียญนี้จะได้รับการประเมินราคากี่ร้อยนะครับ ปกติแล้ว เหรียญชนิด หนึ่ง บาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้ายาวนี่ ถ้าสภาพสวยๆ ราคาก็เหรียญละ ห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับช่อฟ้ายาว มาดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองเป็นเหรียญชนิด ห้า บาทรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้เป็นเหรียญ Error Coin ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ Error Coin นะครับ ก็มาดูกัน จับด้านหลัง ยอดช่อฟ้าวัดให้ตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน หมุนมาด้านพระบรมรูปก็จะมีลักษณะเอียง เอียงประมาณนี้ ทางช่องของเราส่งไปขายก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมฟัง มารีวิวให้ท่านผู้ชมดู ก็มาลุ้นด้วยกันว่าเหรียญ ห้า บาทเหรียญนี้พระเศียรเอียงจะได้รับการประเมินราคากี่ร้อยนะครับ นี่คือเหรียญหลักนะครับ เหรียญหลักที่ทางช่องเขารับซื้อ แล้วก็เราก็มีเหรียญแนบเหรียญย่อยๆนะครับ แนบไปขายด้วยนะครับ ก็เป็นชนิดหนึ่งบาทจำนวนสิบสี่เหรียญ เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ ซึ่งทางช่องของเราเคยส่งไปขายเป็นประจำนะครับ บอกท่านผู้ชมบอก เอฟ ซี ก่อนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทที่เราแนบไปขายนี่ ไม่ใช่เหรียญที่มีกระแส ไม่ใช่เหรียญที่มีความนิยมนะครับ เขาเล่นกันเป็นบางกลุ่ม แล้วเขาก็ชอบเป็นบางกลุ่ม บางช่องก็เล่น บางช่องก็ไม่ได้เล่นนะครับ บางช่องก็ซื้อ บางช่องก็ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะซื้อกันทุกช่อง แต่เหรียญที่เขาซื้อกันทุกช่องก็คือสิบบาท พศหายาก อันนี้เราก็แนบไปเหมือนกัน ก็เป็นปีพศย่อยๆนะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญ ราคาไม่แพง ก็มีจำนวนทั้งหมดเจ็ดเหรียญส่งไปนะครับ ทั้งหมดนี้จะได้กี่ร้อย ก็มาลุ้นด้วยกัน ถ้าได้รับการประเมินแล้ว ทางช่องของเราก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกในรอบต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ